ที่สองสองอะไรครับอาบน้ำอาบน้ำต่างกิดเรียกว่า take a shower take a shower อ้าวคำพท์ก่อนคำพท์ก่อนก่อนอ่านมีอะไรครับเอานี้เลยขามาอ๋อหรือไปดิใช่มันต้องมีอันนี้เพราะมันอยู่ในห้องนอน่ะบีดเบดเตียงนอน P I L L O W อวพิลลมอน B L A N K E T ็นเคทิเบผ้าห่มป้ายนี่ป้ายยังไม่อ่านนี้นี้นี่ อา玛เช็คอาชาเวอร์อาบน้ำคำศัพท์มีอะไรเช็คอาชาเวอร์ T A K E T A S H O W E R I shower take a shower แปลว่าอาบน้ำ A L L all ทั้งหมดต่อมา D R E A D dread กลัวต่อมา W E A T H E R อากาศต่อมา C O L D cold now วเย็น B I G big G I R L g o big g i r เด็กผู้หญิงที่โตแล้วต่อมา S M E L L smell กลิ่นมีกลิ่นต่อมา S O A P s e l l โอ้โหโอ้โคิดดิ S O A P soap แชมพ soap หรือเ e l ล soap ไอ้นั่นมันเ e l ล์ e l ลสะกดยังไง S E L F cell แปลว่าตัวเองอ่า your s e l f yourself สกอต Why are you s e l f yourself? เพราะว่าตัวกับตัวเองเข้าบทสนทนาภาษาอังกฤษเรียกว่า Conversation Let's go Mom is it alright if I just take a shower? แม่ครับหนูไม่อยากน้ำได้ไหมครับอาบวายทำไมล่ะครับ It's so cold today วันนี้อากาศหนาวมากเลย I t r e a d that cold b e a t e r หนูไม่อบอากาศหนาว You shouldn't be afraid of it. หนูไม่ต้องกลัวหรอก If you don't take a your shower, you're going to smell bad. ถ้าหนูไม่อยากนะหนูจะตัวเหม็นนะมวแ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 มวต่อม I don't want to smell bad. หนูไม่อยากตัวเหม็นครับ a l r i g h t t h e n Take your shower and soap up well ถ้าอย่างนั้นก็อาบแล้วแล้วก็ถูสบู่ทั่วๆ Can you shower for me please <c oughs> <c oughs> เป็แม่อาบน้ำที่หนูหน่อยได้ไหมครับ You're a b i g g i r l now you can do all by yourself ตอนนี้โตแล้วอาบเองได้แล้วจ้ะอ้าวทีนี้อ่านแบบไม่ต้องแปลหนึ่งรอบแล้วค่อยมาคำสาบท้ายบทกัน Let's go Mom, is it all right if I don't take a shower? Why? It's so cold today. I dread that cold weather. Too. You shouldn't be afraid of it. If you don't take a shower, you are going to smell bad. Uh -oh. I thought, why want to smell bad. All right, then. Take the shower and soak up well. Can you do the shower for me please? <c oughs> yeah, because a ะ you can switch off by yourself. ถึงอ่าทีนี้มาถึงคำถามเอ่อคำศัพท้ายบทคำศัพที่เกี่ยวข้องอื่นๆมีอะไรบ้าง Soap bubble แปลว่าอะไรครับฟองสบู่ฟองสบู่มีตัวสะกด S O A P soap B U B b L E bubble f o a เซ็ตบับเบิลฟองสบู่ต่อมา C A P จับก๊อกน้ำต่อมา S O W E R ช้าเวอร์ฝักบัวต่อมา B A T H B A T U B ถักบัตถะอาบน้ำ S O A B ซับสบู่ W A H H Wash B A S I N Wash แม่สิอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ B A T H R W O M บัตลูพุ่งน้ำอ่าทีนี้มาตามองกล้องอย่างเดียวนะพร้อมหรือยังคร้อมถอยหลังไปนิดนึง ครันะครับอ้าวคำแรก soap bubble S O A P soap B U B B L E soap bubble ฟอกสบู่ chap C A P แชปก๊อกน้ำ shower S H O W E R shower ฟอกบว soap S O A P soap สบู่ bathroom B A T H bathroom room bathroom ห้องน้ำ bath แช B A T H bath T U B ถับ bath ถับอาบน้ำ L L L O ทั้งหมด check a shower A K E T A H H O W E R Shower เช้า Shower อ่างน้ำ Rare เข้า Rare R E N g Rain รัว Grow e a t h e r W E A T H E R Weather อากาศ Cold C O L D Cold หนาวเย็น Bigger B I G G I R L Girl วิกเกอแปลว่าอะไรผู M ้ห e ญิงที L, ่โตแล้ว Smell S M E L L smell กลิ่นมีกลิ่น Soap S O A P Soap สบู่ yourself Y O U R yourself yourself แปลว่าตัวกับตัวเองเก่งมากบายบายทำนี้ด้วย